อ่าเดี๋ยวเรียกชื่อนะครับผมเดชาธรครับ คณานนท์
มาครับ
กาชกร ภูมินทร์ คณาทิพย์
มาครับ
อลิสา
มาค่ะ
ธนาพัฒน์
มาครับ
แพรวา
มาค่ะ
รัตภูมิ
มาครับ
ศศิธร
มาค่ะ
ชภู บุรัสกร
มาค่ะ
บุรพา กิติภาส
มาครับ
นนทพงศ์ วลิสา ธนาการ ปิยวัฒน์ วรเมธ เจษฎากร ธีรศักดิ์ โชติกา
มาค่ะ
ณัฐนนท์
มาครับ
สรวัตร อภิยานนท์
มาค่ะ
วรการ
มาค่ะ
อ่าภูมิพัฒน์ แล้วก็ศาสนะ อ่าแล้วก็เกวลิน
มาค่ะ
อืมเป็นไรอ่ะเป็น อ่า
โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มเรียนต่อนะครับผม อ่าวันนี้นะครับเราเราจะได้เรียนเรื่อง การสร้างฐานข้อมูลนะครับ คือ เมื่อ เมื่อก่อน midterm เนาะแล้วจนถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเราก็จะเป็นเหมือนกับเน้นเรื่องของการ ออกแบบฐานข้อมูล โดยฐานข้อมูลที่เราจะจะออกแบบเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในรูปฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ จำได้ไหม ที่มันจะมีตารางนึง มีคีย์หลัก ซ้ำไม่ได้ แล้วมันก็จะไป reference ไปยังอีกตารางนึง ถ้ามันไปโผล่อีกตารางนึงเราก็เรียกเขาว่าคีย์นอก ถูกไหมมันเชื่อมกันลิงก์กันเราก็เลยเรียกว่าฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ เรา มีโจทย์มี โจทย์ปัญหามาว่าอยากจะเก็บข้อมูลอะไรเราก็วิเคราะห์แล้วก็สร้างเป็นแบบจำลองขึ้นมาแบบจำลองนั้นชื่อว่า อี อาร์ diagram จำได้ไหม พอเราได้ อี อาร์ diagram มาปุ๊บเราก็เปลี่ยน อี อาร์ diagram ไปเป็น table ไปเป็น table ว่า มันจะต้องมี table อะไรบ้างแล้ว table เนี้ยอะไรเป็นคีย์หลัก มีคอลัมน์อะไรบ้างแล้วมันลิงก์กันยังไง อันนี้น่าจะจำได้ แต่เรายังไม่ได้ถามยังยังไม่ได้ทำในส่วนของที่ เปลี่ยนจากไอ้ table ที่เราคิดเนี่ย ไปเป็นระบบจริงๆอ่ะไปเป็นฐานข้อมูล เนาะ ในวันนี้นะครับเราก็จะได้ลอง สร้างฐานข้อมูลนะครับ ได้ลองสร้าง table หรือตารางขึ้นมานะครับ ได้ลอง เพิ่มข้อมูลเข้าไปแก้ไขข้อมูลลบข้อมูลแล้วก็ ทดลองดึงข้อมูล โอเค โปรแกรมที่เราจะจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือชื่อว่า XAMPP นะครับ X A M P P นะครับ อ่านว่า XAMPP นะครับ ก็เป็นโปรแกรมนะครับที่นักศึกษาเนี่ยจะจะจะต้องใช้นะครับในในช่วงครึ่งเทอมหลังของรายวิชานี้นะครับ XAMPP คืออะไรนะครับ XAMPP เนี่ยมันคือโปรแกรมที่เอาไว้จำลองคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือจำลองคอมคุณนะครับเป็นเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดย XAMPP เนี่ยนะครับก็จะรันภาษา พี เอช พี ได้นะครับเออก็เหมือนกับเวลาถ้าเราไป search อินเทอร์เน็ตนะครับพิมพ์คำว่าหา hosting อะไรเงี้ยไอ้พวกหา hosting อะไรพวกเนี้ยมันก็คือไปหาเว็บเซิร์ฟเวอร์เพียงแต่ไอ้เว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับมันรันคนคนดูไอ้เว็บที่เราสร้างเนี่ยได้แค่เครื่องเดียวก็คือเครื่องเครื่องของเรานะครับคนข้างนอกจากอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเข้ามาใช้อะไม่ได้นะครับมันก็เป็นเหมือนกับเอาไว้สร้างเอาไว้ทดลองรันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือ XAMPP Control Panel นะครับเป็นค่าฟรีนะครับเป็น Open Source นะครับมีทั้งเวอร์ชัน Windows แล้วก็ Mac นะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเวลาที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วล็อกอินข้อมูลต่างๆพวกเข้าเว็บไซต์ Facebook อะไรเงี้ยแล้วมันเกิดกระบวนการ process อะไรข้างในบ้างนะครับเริ่มต้นครับผม User นะครับสมมุติว่า User ต้องการจะดึงข้อมูลเนาะเช่นอยากอยากจะดูเกรดนะสมมุตินะครับเราเนี่ยจะเข้าเว็บ อาร์ อี จี ไปดูเกรดใช่ไหมสิ่งที่ที่คอมพิวเตอร์มันทำเนี่ยพอคุณพิมพ์ reg dot pnru ไปใช่ไหมมันเราก็จะส่งสิ่งที่เรียกว่า request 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 แปลว่าคำขอใช่ไหม request มาไปไปยังเซิร์ฟเวอร์ของของ reg dot pnru สมมุติเนาะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยในตัวอย่างนี้ก็คือรันโดยใช้ Apache Server นะครับพอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยได้รับ request จากคุณนะครับเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ก็จะตอบ response กลับไปเพื่อบอกว่าเออรู้แล้วนะว่าว่าจะขอข้อมูลอ่ะตอบกลับไปหลังจากนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ทำอะไรต่อเซิร์ฟเวอร์ก็ประมวลผลนะไปที่ สี่ ในตัวอย่างนี้เขาอาจจะเขียนเป็นภาษา พี เอช พี ภาษา พี เอช พี ภาษา พี เอช พี อาจจะเขียน ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล MySQL นะครับ ไปดึงข้อมูล MySQL ประมวลผลตืดตืดตืดประมวลผลเสร็จ ส่ง Data กลับไปให้ พี เอช พี พี เอช พี ได้ Data มาประมวลผล ส่งกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็ส่งกลับไปยังผู้ใช้ เราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือเป็น Apache Server เนาะ ตัวที่คอยรับ request response จาก user เนาะ มีภาษา พี เอช พี นะครับ เป็นตัวประมวลผล แล้วก็ไปเรียกใช้ MySQL MySQL ส่ง Data กลับไปให้ พี เอช พี ไป Apache แล้วก็ให้ user แต่วันนี้นะครับ สถาปัตยกรรมที่ที่เราจะใช้เนี่ย มันจะตัด พี เอช พี ออก มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือจาก Apache Server Connect ไปยัง MySQL โดยตรง MySQL ตอบกลับมายัง Apache Server เลย เราจะใช้แบบนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้ไปเส้น พี เอช พี ด้วย เป็นแบบเส้นนี้ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ XAMPP เนี่ยนะครับ มันคืออะไร XAMPP เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมนะครับ รวมโปรแกรมไว้ทั้งหมด ห้า ตัวอยู่ที่ตัวมันเองนะครับ โปรแกรมตัวแรกเราชื่อว่า Apache Server นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้จำลองคอมของเราเนี่ยนะครับ เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเว็บ อ่ะ ต่อมานะครับ มีฐานข้อมูลนะครับ ที่ชื่อว่า MySQL นะครับ ติดมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาโหลดนะครับ โหลด XAMPP มาปุ๊บมี MySQL มาให้นะครับ มีโปรแกรม FileZilla นะครับ เป็นโปรแกรมเอาไว้ถ่ายโอนไฟล์ย้ายไฟล์ของ localhost นะครับ มี อ่า Mercury นะครับ เป็นทำให้เครื่องเราเนี่ยนะครับ เป็น Mail Server นะครับ สามารถเช็คเมล สามารถตอบส่งเมลได้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เขามี Tomcat Server นะครับ Tomcat Server ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ Java เขียนแล้วต่อกันได้นะครับ นะ XAMPP เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ส่วนนะครับ แต่ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เราก็จะใช้แค่ สอง อันก็คือ Apache Server กับ MySQL นะครับ ข้อดีของ XAMPP นะครับ ก็คือมันฟรีนะครับ แล้วมันก็มีโมดูลต่างๆนะครับ ติดตั้งมาให้ตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ต้องไปโหลดจากที่อื่นมาติดตั้งให้เสียเวลานะครับ โหลด XAMPP มาปุ๊บ install เสร็จพร้อมใช้เลยนะครับ ข้อดีของ XAMPP ข้อเสียนะครับ การที่เราจะใช้ XAMPP เนี่ยก็มันช้านะครับ มันช้าเมื่อเทียบกับเว็บเซิร์ฟเวอร์อย่างก็พวก อ่า Nginx อะไรพวกนี้นะครับ XAMPP Control Panel เนี่ยตัว XAMPP เนี่ยค่อนข้างช้าเนาะ อ่า แล้วก็ไม่สามารถแสดงผลนะครับเว็บไซต์นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ คือหมายความว่าสมมุติ อ่าผมผมรัน XAMPP Control Panel ขึ้นมา ผมก็มีเว็บไซต์ของตัวเองใช่ไหมก็เล่นอยู่ในเครื่องตัวเองได้ แต่คนข้างนอกอ่ะจะเข้ามาใช้เว็บผมอ่ะดูอ่ะไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าเราอยากจะให้คนข้างนอกมาใช้งานจากอินเทอร์เน็ตเข้ามาเจอเว็บเราเนี่ย อันเนี้ยมันมันจะใช้ XAMPP ไม่ได้ เราต้องไป ไปหา host จากอินเทอร์เน็ตจริง ๆ มาใช้อะไรเงี้ยเนาะแต่โค้ดต่างๆก็เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ XAMPP Control Panel XAMPP เลยนะ เริ่มต้นนะครับ เราก็ไป Start นะครับที่เครื่องนักศึกษาน่าจะมี XAMPP อยู่แล้วเนาะก็พิมพ์โปรแกรมหามาเลย X A M P P มันขึ้นไหม XAMPP Control Panel
แชร์มา
ขึ้นไหมฮะ
นี่ขึ้นราคา
เออ ก็กดปั๊บอ่า ก็อย่างที่ที่หนังสือบอกว่ามันมีห้าโมดูลเห็นไหมเออ มี Apache มี MySQL FileZilla Mercury Tomcat ถูกไหมเราก็ start แค่สองตัวพอนะครับ ก็ start Apache กับ start MySQL อ่ะเรียบร้อยยังครับ ถ้า start เสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ว่า stop หมายความว่ามัน start แล้วถูกไหม
ขึ้น
ได้ไหม
ก็ขึ้นเอาอะไรสักอย่างอาจารย์
อืม
มันขึ้นว่า do you need to follow อะไรสักอย่างเขาให้โหลดอะไรสักอย่าง
ไหน
เนี่ยครับ
กดอะไร
มันกดสตาร์ทแล้วมันขึ้นไปเลย
ตาละอ่ะต่อนะครับผม ทีนี้เราเราจะเข้าเว็บไซต์ อ่ะก็เข้าเปิดโคมก็ได้นะ เปิดโคมเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกอันนี้ก่อน อ่ะปกติเวลาเราเข้าเว็บไซต์เนาะเราก็จะพิมพ์เนาะ w w h t t p colon slash slash w w w facebook com ใช่ไหมปกติเราเราจะเข้าเว็บไซต์อย่างนี้ถูกไหมถูกไหมถูกเออไอ เอช ที ที พี colon slash slash เนี่ยหมายความว่าเรากำลังเข้าใช้งานโปรโตคอลที่ชื่อว่า เอช ที ที พี หรือ Hyper Transfer Protocol ใช่ไหมอ่าเราจะเข้าถึงโปรโตคอลนี้ ส่วน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ก็คือเรากำลังจะไปติดต่อ host ที่ชื่อว่า facebook ดอท คอม ถูกไหมครับ อันนี้คือภาพ พอพอเรากด enter ปุ๊บ มันก็ไปต่ออินเทอร์เน็ตไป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 เชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่า facebook ดอท คอม เนาะโอเค แล้วถ้าเราอยากจะเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ที่เครื่องเรา หรือเซิร์ฟเวอร์ของไอ้ XAMPP ที่เรารันอยู่ตอนนี้นะ เนี่ยตอนนี้เรา start Apache Server อยู่ เราอยากจะเข้าใช้งานมัน เราก็ต้องพิมพ์ http colon slash slash แต่ไม่ต้องมี w w w ครับ พิมพ์คำว่า localhost ได้เลย แบบนี้ แล้วกด enter
อ๋ออืม
อ่ะ พิมพ์ยัง
อาจารย์ครับตอนนี้ผมมันเปิดไม่ได้ตัวสอง
ฮะ
ตัวที่สองมันขึ้น error มันเปิดไม่ได้
เออที่สองขึ้น error
ใน MySQL
MySQL error ไหนดูซิ
มันบอกว่า
บอก
บอกว่า shutdown อะไรมันบอก
อืม
กดเปิดแล้วมันไม่ติด
อืม
อ๋อ
อ๋อพิมพ์อยู่นี่
อ๋อไปไปไปใช้คอมเครื่องอื่นเลยไป
เออไอ้นั่น
อ่ะไปไปใช้คอมเครื่องอื่นเลยขี้เกียจ
มีอะไรบ้างอ้าวแล้วที่เขาเชื่อมอยู่คืออะไร
พิมพ์ไปนี่
อ่ะโอเค ก็ก็พิมพ์เข้าไปเลยตรงๆอย่างเงี้ยนะ
เนี่ย
http colon slash slash ล่ะ local host กด enter แล้วมันจะหมุนนิดนึง แล้วเดี๋ยวมันก็แสดงผล อ่ะ ขึ้นอย่างนี้ไหม ขึ้นไหมครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเราอ่ะเข้าใช้งาน local host หรือ web server ของของคอมที่เราใช้ได้ละ มีใครไม่ไม่ได้ไหมอ่ะ ทีนี้ อ่ะ ดูต่อเนาะ อ่ะนักศึกษาครับ
L
เดี๋ยวอาจารย์จะลองปิด Apache กับ MySQL อาจารย์ปิดแล้วนะ เห็นไหม
อืม
เห็นไหมครับ อ่ะ ทีนี้อาจารย์เข้าใหม่อีกทีนะ ปึ้ง
อืมอืม
ได้ไหมฮัลโหล ครับผมพูดอยู่นะ
มองนะ
อ๋อครับผม อาจารย์เปียบอะครับ
แล้วเขาก็เชื่อม
ครับว่าไงครับ
ไม่ได้
สองอันสิ
อ๋อส่งไปอ่ะ
ก็ลองเส้นไป
อ๋อ ครับผม
อาชีพ
ครับผม อ๋อ ซอฟต์แวร์อะเราต้องมา ก็คือมาช่วยกันทำ master แล้วพอได้ master เสร็จแล้วเดี๋ยวไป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  ghost ลงเครื่องเลยอาจารย์จะใช้โปรแกรมอะไรอ่ะอ๋อปกติลงให้อยู่แล้ว อ๋อไม่ไม่ไม่มีไม่มีคือเราใช้คือ ไม่มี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 อาจารย์ต้องเข้าใจมอไม่มีเงินให้มอให้แค่ใช้เงิน
ไม่ใช่
ถ้าเรา
อันนี้
ใช่ใช่
ก็นี่ไง มีหา
ครับ คืออาจารย์ต้องเข้าใจ ถ้าผมไม่ออกแบบตรงนี้มาไม่มีเขียนซอฟต์แวร์อะไรไม่ได้สักข้อเลย
มันไม่ที่หน้านี้แล้วอาจารย์กดอะไรต่อ
ยัง ใน
ใช่
ใน คือใน Microsoft
คือนี้ครับ เอา
ถามไอ้เหี้ยข้างๆปุ่ม
มัน จำตัวเลขไม่ได้
เข้าไปใน Microsoft แล้วเขียน
โอ้ยกลับบ้านนอนหัว
Local อ่ะ มีทำสองเครื่องแล้วเกมเลย คือดวง แบตจะหมดแล้ว มันไม่มีใครมาสักคนเลย
นิ่งๆไวมาก คือ
อืม อ๋อนี่ไงรู้จักนี่ อันฟาฟ่า อันฟาฟ่า
ไม่ใช่มันไม่ผิด ดูเรื่อง
เราเราเป็นการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นเราใช้เงินได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ไอ้ เอ ไอ เนี่ย ไม่มีครับ แต่ก็ไม่มี การันตี เรียนแก้เยอะเกิน หรือทั้งหมดสารพัดเลย อ๋อ ไม่ได้ครับผมก็เข้าใจแต่ อย่างที่บอกอะว่า มอตัดงบ license ออกแล้วไอ้พวก Office สามหกศูนย์อ่าอะไรพวกเนี้ยอนาคตก็ไม่มี